สบายดีหลวงพระบาง วันนี้ครูปิ๊กจะพาไป ตักบาตรหรือว่าใส่บาตรข้าวนึ่งหรือข้าวเหนียวกันในยามเช้า เราก็มาอุดหนุนแม่ค้าตรงนี้เลย เขาก็จะได้จัดเตรียมให้ จัดเตรียมที่จัดเตรียมทาง จัดเตรียมวัตถุดิบให้ ที่จะใส่บาตรเพียง ห้าหมื่น กีบเอง ก็จะมีแคบหมูนะครับ ใส่ถุงเรียบร้อย แล้วมีกระติบข้าวนึ่งที่เราจะใส่นะ แล้วก็อย่าลืมก็จะมีผ้าให้ด้วยนะ เป็นคล้ายๆกับผ้าขาวม้าหรือผ้าสบายนั่นเอง วันนี้ก็จำเป็นจะต้องตื่นเช้าหน่อย ประมาณตีห้าก็น่าจะออกมาจากที่พักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาอุดหนุนแม่ค้าเขาก็ตระเตรียมไป นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมาก วันนี้ถึงแม้จะเป็น low season แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ตรึมเลย มีอะไรบ้างมาดูกันจะๆจังๆเลย มีแคบหมูนี่ไงเขาเตรียมให้เป็นซองๆเป็นถุงๆแบบนี้ มีถุงมือเอาไว้ทำไมเพื่อจกข้าวเหนียวจากกระติบข้าวนั่นเอง เวลาเราจะใส่บาตรให้พระแล้วก็จกจากกระติบข้าวเหนียวตรงนี้แล้วก็ใส่ไปเป็นปั้นเป็นปั้นนะครับ ก็เรียบร้อยดีสะอาดด้วย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วช่วงนี้ก็สงบจิตใจเพื่อที่จะรอพระท่านมารับบาตรจากพวกเรา ทุกอย่างโอเคเรียบร้อย พระท่านก็กำลังเตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะมารับบาตรจากพวกเรา มารับบุญด้วยกันนะครับ ติดตามคลิปหน้าได้เลย สวยงามแค่ไหนไปดูกัน